คุณผู้ชมยังอยู่ในบ้านแพรวพราวกับรายการแพรวพราวรายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้ผู้หญิงไทยแพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่องนะคะ และคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราได้เพียงแค่ส่งความคิดเห็นมายังรายการของเรา และวันนี้หัวข้อที่เราจะร่วมแชร์ริ่งก็คือ คุณใช้ประโยชน์จากถุงพลาสติกเหลือใช้อย่างไรบ้าง ส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ
คุณซินดี้ค่ะ
จ๋า
คือว่าแพตตี้มีเรื่องจะถามคุณซินดี้นะคะ
อืม อืม
คือว่าตอนที่คุณซินดี้แต่งงานเนี่ย คุณซินดี้ได้เพชรกี่กะรัตคะ
อยากรู้ไปทำไมจ๊ะแพตตี้
แหม ก็ต้องอยากรู้สิคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ดาราเนี่ยก็แต่งงานก็ต้องเยอะ คนหนึงก็ได้หนึ่งกะรัต คนหนึงก็ได้สิบกะรัต หนูอะอยากรู้อะค่ะ ว่าไอ้กะรัตเนี่ยมันแค่ไหนอะค่ะ
อืม
คุณซินดี้ว่าไหมคะ เพชรเนี่ยผู้หญิงที่ไหนเนี่ยก็อยากครอบครองทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็จริงของเธอนะ ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงทุกคนก็อยากได้เพชรนั่นแหละจ้ะแพตตี้ เอ๊ะหรือว่าช่วงฉลาดนอกบ้านวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องเพชรกันดีกว่าจ๊ะ
ดีค่ะ แหมไม่ได้ครอบครองแต่มีความรู้เอาไว้ก็ดีนะคะ
คุณผู้ชมคะ เพชรหรือว่าไดมอนด์นะคะ ก็คืออัญมณีที่เป็นที่ปรารถนาของผู้คนทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ ก็เพราะว่าเพชรนั้นมีความงดงามแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากกว่าอัญมณีอื่นๆจะเทียบได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิริว่าช่วงฉลาดนอกบ้านวันนี้เราไปเรียนรู้เรื่องเพชรกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ช่วง ฉลาดนอกบ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันประไพ ไตรยะเมฆิน จะมาแนะนำแม่บ้านแพรวพราวเลือกซื้อดูเพชร การเลือกซื้อดูเพชรก็คือมีพื้นฐานหลักๆสี่ประการคือ หนึ่ง เรื่องเอ่อการเจียระไน สอง การเลือกสี สาม เรื่องความสะอาด สี่ เรื่องน้ำหนัก การเจียระไนที่มาตรฐานและได้สัดส่วนจะมีผลต่อความแวววาว ความระยิบระยับของเพชร เกรดสีที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก คือจาก D ถึง Z D หมายถึงความขาวเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ E เท่ากับความขาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ F เท่ากับความขาว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่สีที่ขายดีในตลาดที่เป็นที่นิยมมากคือ เอช ไอ Color ซึ่งมีความขาวใช้ได้และราคาไม่สูงจนเกินไป ถ้าชั่งเป็นน้ำหนักก็คือ หนึ่งร้อย สตางค์เท่ากับ หนึ่งกะรัต หรือหน้ากว้างของเพชร หกจุดสี่ห้า มิลถึง หกจุดห้า มิล นี่คือน้ำหนักของเพชร หนึ่งกะรัต เม็ดเล็กๆหลายเม็ดรวมกันเป็น หนึ่งกะรัตก็ได้ หนึ่งเม็ด หนึ่งกะรัตก็ได้ ซึ่งอันนี้จะมีความแตกต่างในเรื่องในเรื่องราคา เช่น หนึ่งกะรัต เม็ดเดียวจะเป็นราคาที่สูง และเม็ดเล็กๆรวมกันเป็นหนึ่งกะรัตจะเป็นราคาที่ถูกกว่า จะแนะนำวิธีการดูเพชรคร่าวๆนะคะ เอ่อ ต้องใช้กล้องขยายประมาณ สิบ เท่า ให้โฟกัสตรงหน้าเพชร ให้ชัด นะคะ แล้วคุณก็จะเห็นว่าถ้าเพชรมีตำหนิข้างใน คุณก็จะเห็นเป็นจุดเป็นรอยขีดข่วน แต่ถ้าเป็นเพชรที่สะอาด คุณมองไปนี่มันก็จะใสสะอาดทั้งหมด ก็หมายถึงว่าเป็นเพชรที่ไม่มีตำหนิ นี่คือใบการันตีที่มาแนบมากับเพชรนะคะ สำหรับท่านที่ไม่รู้ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเพชร ก็ขอแนะนำให้ซื้อแบบที่มีการันตีแนบมาด้วยแบบนี้ค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้เพชรสวยงามตามที่ท่านต้องการ
อืมเป็นยังไงจ๊ะแพตตี้ละลานตาไปเลยหรือเปล่าจ๊ะ
อืม
ไม่เป็นไร
คุณซินดี้ คุณซินดี้จำได้ไหมคะ ที่คุณซินดี้บอกแพตตี้ว่า ทุกคนต้องมีเป้าหมายของชีวิต ตอนนี้แพตตี้มีเป้าหมายของตัวเองแล้วค่ะ แพตตี้จะต้องมีเพชรเป็นของตัวเอง และถ้าคนที่ใช่ของแพตตี้ไม่มีเพชร แพตตี้ ก็ได้แค่กดไลค์แต่ไม่กด love เด็ดขาด เป็นไงคะ เป้าหมายค่ะ
ระวังเขาจะกดเลิกนะจ๊ะแพตตี้
อันนี้แรงกว่าค่ะ
อืม
แรงกว่า
คุณผู้ชมคะซินดี้ว่าถึงเวลาที่เราจะไปอัปเดตความรู้ในช่วง ไอ ที แพรวพราวกันค่ะ
ไอทีแพรวพราว
Google Street View หรือแผนที่ในมุมมองภาคพื้นเป็นบริการส่วนหนึ่งของ Google Maps พัฒนาขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้แผนที่ประกอบการเดินทาง ผู้ใช้สามารถมองเห็นภาพสถานที่ต่างๆทั่วโลกได้เสมือนจริง ในมุมมองแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งขณะนี้มีบริการในประเทศไทยแล้ว สาม จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพ ภูเก็ต และเชียงใหม่ การใช้งาน Google Street View ไม่ยากเลยค่ะ แค่คลิกเข้าไปที่ map dot google dot co dot th slash street view คลิกเลือกสถานที่ต่างๆที่ต้องการชม คลิกซูมที่ระดับต่ำสุด หรือลากไอคอนตุ๊กตา Pegman สีส้ม ที่อยู่ทางด้านซ้ายของแผนที่ ไปยังถนนที่มีเส้นไฮไลท์สีฟ้า คุณก็จะได้ชมภาพถ่ายระดับท้องถนนได้ทันที เหมือนได้เดินทางไปจริงๆ โดยภาพที่ปรากฏถูกบันทึกโดยกล้องพิเศษที่ติดกับรถยนต์ขณะแล่นไปตามถนน ล่าสุดมีการใช้รถจักรยานสามล้อ เพื่อให้สามารถเดินทางเข้าไปบันทึกภาพสถานที่ที่รถยนต์เข้าถึงได้ยาก หากภาพนั้นๆมีบุคคลติดอยู่ ระบบก็จะทำการเบลอใบหน้าเพื่อรักษาสิทธิความเป็นส่วนตัวให้อีกด้วยค่ะ Google Street View จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้สามารถวางแผนเส้นทางการขับขี่ สำรวจสถานที่ท่องเที่ยว หรือทำความรู้จักสถานที่นั้นๆได้เป็นอย่างดี ให้คุณรู้สึกเสมือนเดินเล่นหรือขับรถอยู่กลางถนนด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ผู้หญิงอย่างเราต้องแพรวพราวทุกเรื่องค่ะ